หักสับ โอ้จะไปแห่งร้านก็ว่ารีบขึ้นมาแล้วไปกันเข้ามาเลยเอามาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกทุกท่านนะคะ
เออ
ตอนนี้เราจะพาไปดูแปลงนาข้าวกันนะคะ
มายังไง ลายลายสันแน่แต่เอาตื้อมาเลยเปียวอู้
น้ำท่วมหมดเลยนะคะ
เอา
นะคะ
โอ้ยเป็นซื้อ
ดูนะคะ
ไอ้เอิ่มเป่ามารู้จักโอ้ตาย
ไหลหมดเลย
รู้จักมาถามตื้อโน่คนนั้นเลย
น้ำมันพดเนาะ
น้ำโพดน้ำพด
น้ำท่วมเป็นบริเวณวงกว้างนะคะ
คนลูกคนเรื่องคนลูก
น้ำท่วม เยอะมากนะคะ ดูนะคะ บริเวณขนาดต้นยูคานะคะ
น้ำพด
แม่ๆค่ะสูง
น้ำพดคนโน่คนตุจะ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 เราคนโน่
ขนาดไหนนะคะยังเหลือแค่ อ่า ยอดนะคะ
เพราะว่าบ่แม่นน้ำอันนี้ดอกลูกปลาแท้เลย
อันนี้เราอยู่ บนเรือกันนะคะ
น้ำพดมันบ่บ่บ่พดน้ำมันนี่ มันเป็นหูเท่านั้น
ส่วนต้นยูคานะคะ ต้นไหนที่แบบปลูกใหม่เนาะ เหลือแค่ยอด ส่วนนาข้าวนะคะ ไม่ต้องพูดถึงกันนะคะ
มีคนมาหาอยู่มาเป็นว่าผมให้มีไปปลาบ่คน
อันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่
มีเจ้ามีง่อยนะเออ
ป่าไผ่นะคะ บริเวณนี้ ดูนะคะ
พอสุดนี้
น้ำข้างหลังนะคะ
เขาก็ประกาศแต่ว่าจังหวัดสุรินทร์เฮา
ประกาศแล้ว
น้ำแบบ
อำเภอเฮามีอยู่
เต็มที่นะคะดูข้างหลังนะคะแม่
มาเลยในบ้านเฮียนเฮานี่ ตำบลหนองเฮือเฮามีมีอยู่หาหมู่บ้าน
ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ตัดไปไหนตัดนี่เลยดิ
โอ้ไปนี่เลยซื้อนะ
ตัดไปนี่แล้วไปคุณเนาะ
แดดก็ค่อนข้างแรง
ขาดไปนู่นวะ ไปนู่นเลย
ไปนี่แหละ อันนี้ก็ซอยลงไปนั่นน่ะไปอยู่ไปซื้อ
นี่นะคะ
มาไหนเป็นเป็นบึงมันละที่ขาดไปน้ำทางวะ
นี่ไทยสามรอบเลย
พาไปทีเลยละอ่ะ
ไปค่ะแม่แม่
พาทีละตัดคุณเลยแหละ
เราก็จะผ่าดงพงไพรนะคะ
น่าจะ ไม่ไม่
โอ้ไปทุ่งๆอะไรเขา
ผ่านป่ายูคงยูคา
ด้วยแม่นบ่
เออนั่นแหละเขาเนี่ย
ผ่าน อ่า ผ่าป่าไผ่นะ เพื่อที่จะไปดูแปลงข้าวนะคะ โอ้ย สุดๆ <laughs> ควานจอยวะ มีเรือเครื่องบ่พี่น้องมาสั่นข่อยเมื่อยแล้ว <laughs> พายมาไกลมากนะพายมาไกลมาก จอยรี่ปะ
แฟน
หาเรือเครื่องให้ข่อยเนี่ยเป็นยังจักล่ำมาสั่น
มันจะปลาอยู่ข้าสิ
นะครับป่ายูคา
ไปซื้อไหน
นี่เดี๋ยวเขา
ฮะ
อู้ยูคาสิย่างบ่ลุงนี่ท่วมหมดจังซี่
เมียนบ่
ต้นจังซี่บ่เหลือดอกเนาะนี่
ลูกไหนน้องไหนไปมาไหนลุงพันหู
เออเนี่ยไปซื้อกันไปซื้อกันคนแรกกัน
เออเบิ่งเบิ่งเด้อหมูหูน้ำไหนนี่
โดดซื้อนั่นแหละผมไม่ได้เป็นแฟนไปโดด
น้ำลดแล้วยูคาสิตายบ่นี่
โอ้ยมาอยู่ดอก
มันเหลือแต่ยอดนี่
เดี๋ยวจะยอดมันตายไป
มันซ่องคือจังยอดเริ่มแบบเป็นสีโซโซน้ำ
เราเราห้าเพชรก็ได้ครับ เพชรห้าเพชร คุณไปห้องเด็ดเลย โอ้ยนี่มันหมดมันมันลิงตั้งเลย
โอ้ย สุดยอด
ไปคุณนี่มันใกล้แล้วฝนตกไปพังไปคุณอ้อม
ดูค่ะแม่แม่น้ำ
สามมือแหละ
แปลงนี้ท่วมหมดแล้วจะได้กินอย่างนี้ ยอดข้าวก็ไม่เหลือ ดูต้นยูคานะคะ สูงขนาดไหน ยังเหลือนิดเดียว โอ้ย
นี่ก็สี่ทีนะรัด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 
มันมาหูเลยว่าจังมันไหน
นี่นะคะ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ภัยพิบัติ ธรรมชาตินะคะ นาข้าวเกษตรกรเสียหาย วันนี้ลงสำรวจนาข้าวแปลงข้าวนะคะแม่แม่ ลูกกระไรมานี่ <laughs> น้ำกระท่วม
แล้วแต่ต่อ
คอนจอยเอ้ย ลูกกระไรน้ำกระท่วมเขา คุณพ่อลูกดก
ไป
ดูนะคะ อันนี้เป็นแถวแบบนาข้าวหมดเลยนะคะแม่แม่
ที่รักที่หนึ่งที่หนึ่ง
โอ้ ขันมาผู้เดียวนี่ลงแล้วนี่คือกันหมด
หาพอออกมาได้ดอกคนตายอยู่นี่แหละ แต่พวกหาเห็ดกันยัง อันนี้ยังลงไปกัน
พายเรือไปทางไหนก็มีแต่คือกันหมดเอาโลด
แต่มาทางนี้มันมีแต่ปลาแหละเด้
ป่าได้ป่าอยู่ข้างนี่ว่าแต่ห้องเขาวางนี่ต่อกันนี่ วางนี่
มันแซงปีนี้บ่ได้กินมันแซงเลยน้ำมาเร็วแห้ง
เออ โอ้ยไพ่
อุ้ยอ้อยเราปลูกไว้ให้น้องแปม ท่วมเหมือนกันนะคะ
มึงมาสิไพ่
คุณแม่คะเห็นแต่ยอดเลย
เออ
บ๊ายบายนะจ๊ะอ้อยจ๋า
เออ แม่นดอก เรียกรถไปยี่ค่ำ เอาไงค่ำตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย แต่มันเยเรียนคือกันแม่นบ่ตอนนี้ เออ เยเรียนต้องถึง
เออเราขึ้นเราขึ้น
เอา นี่นี่นี่นั่นคือคือนาหัวจอนี่ไปนี่เออ ในทางเขา บ่พลาด มีอย่างคนอยู่
อันนี้เขาเอิ้นทางไปยังนี่
ไหน
นี่ทางไปนี่แหละ
ทางไปบ้านเฮาที่มาแต่บ้านตะก้างที่แต่สมัยแต่ก่อน
อืม
บ้านตะก้างไปเส้นนี้แหละมันลงพุ่น
โอ้คันว่าสมัยตะกี้พายเรือไปเส้นนี้
เออ
น้ำท่วมก็พายเรือเดี๋ยว
แต่กี้ก็ย่างบุญบ้านตะก้างก็เส้นนี้แหละไปนี่ก็ลง ทะลุ
อ๋อ
พานี่เลย
พายพายเส้นนี้ไปบ้านตะกลางผ่านทะลุไปนี่
อ้อมบ้านตะก้างไปนี่พุ่น เออ ตะกี้ย่างกันไปนี่พอไปบุญบ้านตะก้างไปเส้นนี้แหละ
อืม เวลาน้ำท่วมก็พายเรือเอา
เออน้ำท่วมพายเหือสิแล้วหามอนหานี่ก็มีแต่
เวลาน้ำลงก็ย่าง
ย่างเมื่อเด้บัดนี้แทนที่จะย่างไปต้มเพื่อกันต้มแหละอา หมดเพียงว่าทันอีซ้อน่ะอายุ
อืม
ต้มเพื่อนี่ปะนี้เฮียน อ๋อร้านไว้ร้านยาใหญ่มันหก อ๋อ
นี่นะคะ
ตัดเลยไปเลยเจ้าติดต่อนะไปเจ้า
อันนี้จะเป็นทาง สัญจรนะคะ
ไปเลย
สมัยก่อนนะคะผ่าน
อ๋ออันนี้ทางมันคือเขาเนี่ย
เพื่อมันนั่นนะ
นานะคะ
เครื่องมันเก่ง
ไปวังทะลุนะคะ เพื่อที่จะไปบ้านตะกลาง อันนี้จะมี อ่าเถามันนะคะ ที่ถ้าบ้านเราเขาก็จะเรียกมันแซงนะคะ เครือเถาใหญ่มากนะคะแม่ๆค่ะ ตามต้นยูคาแต่ว่าปีนี้น้ำท่วมน่าจะไม่ได้กินนะคะ เพราะปีที่แล้วเนาะยังพอได้กินบ้างนะคะ ได้เอาไปฝาก คุณยายเค้กนะคะ แล้วก็ตาลี ปีนี้น้ำมาไวกว่า ปีที่แล้ว ปีนี้อด
ว่าจะคิดว่าจะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นเครือเถามันนะคะ
คือ โอ้ไปหนึ่งแค่
โอ้ my god
ว่าจะว่า
ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะแม่ๆจ๋า พาแม่ๆมาเที่ยวป่ายูคานะคะ ป่ายูคาป่านาที่โดนน้ำท่วม
รัดกันจอดไป
จังไหน
เอ้ยเธอกู ตัดตัดแล้วก็ตัดโอ้ตัด
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นถนนนะคะ
ไปเมื่อวานนอนว่าบางบางว่านคู่คู่ไปนอนรอบมัน
ถนนนั่นนี่แม่ๆค่ะ
แต่ เขาทำซื้อๆแล้วกันเลยกัน
ถนนเป็นทางน้ำไปแล้ว
พอน้ำไอ้อันเดียวน้ำมัน ทั้งอีทั้งอีหวานอีเพ่น ทั้งอารัก น้ำหมู่บ้าน มีคนยังไง เกี่ยวกับปั้นหมู่บ้าน
หนูบ่หนักปานใดดอกมื้อนี้
อัดพอคู่ความ
<laughs> หนูบ่หนักดอกลุง
เมื่อก่อนนั้น ผู้หลายเมื่อก่อนหลายคนอัดไป ลำเดียว ก็จะน้องเว้นขึ้นไปที่ ไปที่ไปที่สุกี้ ที่
อ่าโอ
ประมาณ
้
ก็เลยไปไปห้องใหญ่แล้วก็ได้ ห้องใหญ่
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นถนนนะคะแม่ๆค่ะแต่ละเส้นถนน
ต้องไป ไปที่ห้องน้ำ โอ้ไปว่าแต่ตลอดเอา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ใหม่แค่นั้น
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับบ้านของเราด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ ช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ